วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมสำคัญกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ต้องทำทุกวันนะครับก็คือโถงของนักวิชาการ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่ใช้ตอบคำถามนะให้ถูกต้อง โดยการตอบผิดตอบถูกนั้นไอตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับที่ได้เนี่ยจะได้เท่ากันนะไม่แตกต่างรวมถึงเหรียญด้วย แต่ว่าปริมาณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันโดยจะอ้างอิงจากเลเวลล่าสุดนะครับที่เราทำได้ในวันก่อนหน้านะครับ ก็คือตอนที่มันรีตอนตีสี่นั่นแหละ ตัว อี เอ็กซ์ พี ของคำถามเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเท่ากับเลเวลสุดท้ายที่เราทำได้ มันก็จะเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆ ทีนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปดองเอาไว้ไปทำช่วงเย็นๆหรือว่าค่ำๆนะครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ที่ได้เนี่ยก็คือจะถูก fix เอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็เล่นตั้งแต่เช้าเลยก็ได้เพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ไปทำ quest ไปลง stamina ต่อนะครับ ส่วนคำถามจะมีทั้งหมด สิบ คำถามด้วยกัน แต่ว่ารูปแบบคำถามเนี่ยจะไม่ค่อยตะไม่ค่อยมีความหลากหลายมากนะ ประมาณ ยี่สิบ ข้อ แล้วก็จะสุ่มคัดมาประมาณ สิบ ข้อให้เราตอบนะครับ ซึ่งถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ยเราเราจะจำคำตอบได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ ทั้ง สิบ ข้อนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ การตอบถูกนะทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ถึง เจ็ด ข้อเนี่ยเราจะได้กล่องสีธรรมดานะ พอ เจ็ด ข้อขึ้นไปจะได้อยู่ที่กล่องเงิน แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเกิดทำได้ครบ เก้า ข้อนะครับ ก็จะได้กล่องสูงสุดคือกล่องทอง ความต่างคือจะได้แผนที่นะครับต่างกัน ก็คือได้ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้น เพราะฉะนั้นตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไร แต่ให้ทำให้ครบนะครับ เพื่อ อี เอ็กซ์ พี ที่คุ้มค่า โอเค คำถามแรกนะครับ ฉันใช้อะไรเพื่อปลดล็อก quest นะครับเวลสกัตก็คือตอบว่าเวลสกัตนะครับ แล้วก็เมื่อใดที่ผู้เล่นคนอื่นสามารถถูกโจมตีได้ใน Boss Arena จะเป็น เอช พี บอสต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับความยากของอุปกรณ์นะครับ ก็คือจะเริ่มจากทั่วไปพบได้น้อยนะครับ แล้วก็หายากตามด้วย มหากาพย์นะครับ เทพนิยาย แล้วก็สวรรค์นะ วิธีการจับคู่ต่อไปนี้ที่กิจการผู้เล่นมีให้จับคู่ได้นะครับ ก็คือ มาเลเซียสนะครับ ออกจาก dungeon ภายใน ห้า นาทีที่เข้า สัตว์ที่อยู่ข้าง Encounter Merchant ที่ Saint Haven คืออะไรนะครับ ก็จะเป็น Little Fox นะครับ skill สถานะใดต่อไปนี้ไม่ใช่ skill ควบคุมนะครับ ก็คือ Freeze เนี่ยแช่แข็ง Silence คือเงียบ Sense Finding ก็คือทำให้ลอยนะครับ เพราะฉะนั้น Critical Strike ไม่ใช่สถานะควบคุม ใครสามารถสั่งเริ่มการเดินทางของกิลได้นะครับ จะเป็นระดับเจ้าหน้าที่ขึ้นไปสามารถเปิดได้นะครับ อวัยวะส่วนใดอนุญาตให้ใส่ไอเทมคล้ายกันได้นะครับ ก็คือ เฮจี คือหมวกนะครับ รองเท้าจะเป็นชิ้นเดียว สร้อยก็จะเป็นชิ้นเดียว จะมีแค่แหวนนะครับ ที่จะมีทั้งหมด สอง นิ้วนะครับ แล้วก็อาคารกิลอัปเกรดได้ด้วยวิธีใด อ่า เมื่อกี้บอกว่ากล่องทอง ก็คือต้องถูกทั้ง สิบ ข้อเลยนะ อันนี้เดี๋ยวอาคารกิลอัปเกรดได้ด้วยวิธีใดนะครับ ก็จะเป็น ระดับเจ้าหน้าที่ขึ้นไปสามารถอัปเกรดได้ด้วยเงินทุนกิล เมื่อมีการแจ้งเตือนวงกลมสีแดงขึ้นบริเวณใต้เท้าของคุณนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง อันนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ เอ่อ น่าจะเป็นวิ่งออกจากวงกลมให้เร็วที่สุดก็คือเป็นพื้นที่ skill นั่นเองนะครับ ให้หนี skill โอเค ครบทั้ง สิบ ข้อได้กล่องทองนะครับ ก็จะได้แผ่น Treasure Map สามอันนะครับ เอาไว้หาของที่ใช้บริจาคกิลต่อไป เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมรายวันพวกนี้นะครับ ให้มาทำเพื่อปลดล็อกของนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ โถงของนักวิชาการเป็นกิจกรรมตอบคำถามเพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี ที่ดีมาก อย่าลืมทำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ